Andromeda Galaxy กับทางช้างเผือกจะชนกันในอีก 4,000 ล้านปี เราจะสังเกตกาแล็กซี Andromeda ปัจจุบันยังไง และอนาคตชะตากรรมจะเป็นยังไง เรามาฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ Andromeda Galaxy Andromeda Galaxy เป็นกาแล็กซีที่มีความสว่างเห็นได้ด้วยตาเปล่าในที่ที่มืดนะครับ แล้วก็มองเห็นได้โดยใช้ตาเปล่าของเรานี่แหละครับ กาแล็กซี Andromeda อยู่ในกลุ่มดาว Andromeda เนาะ ถ้ามองไปทางท้องฟ้าบริเวณเจอกลุ่มดาวม้าปีกที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่ดวงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอกลุ่มดาว Andromeda ตรงนี้เนาะ ไล่ขึ้นมาจากดวงนี้เป็นดวงที่ 1 ดวงที่ 2 กาแล็กซี Andromeda นับจากดาวมิราจตรงนี้นะครับ แล้วไล่มา 1 2 3 จะเจอ Andromeda Galaxy บริเวณตรงนี้เนาะ ใกล้ๆดาว New Andromeda นะครับ Andromeda เนี่ยก็คือจะเป็นกาแล็กซีที่อยู่ใกล้โลกที่สุด กาแล็กซีหนึ่งที่เป็นกาแล็กซีแบบกังหันเนาะ ปกติเราไม่ได้อยู่เป็นกาแล็กซีเดียวในเอกภพนะ จริงเราอยู่กันเป็นกลุ่มกระจุกกาแล็กซีต่างๆ อยู่หรือพูดง่ายๆก็คืออยู่ใน Virgo Supercluster Galaxy นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาลองซูมดูรายละเอียดของ Virgo Galaxy หนึ่งในสมาชิกเหล่านั้นคือ Andromeda Galaxy ไปกันเลยครับ ครับ ภาพจากเว็บไซต์ earthsky.org นะครับ เราจะพูดถึง Andromeda Galaxy เนาะ ซึ่ง Andromeda Galaxy เนี่ย อันนี้เป็นภาพที่เราเจอกันคุ้นเคยดีเนาะ ก็คือมี Galaxy Andromeda บริเวณตรงกลาง แล้วก็มี M32 แล้วก็ M110 ซึ่งอยู่บริเวณข้างเคียงเนาะ เป็น Satellite Galaxy นะครับ หรือ Galaxy อยู่ข้างเคียง Galaxy Andromeda เนี่ย จริงๆ อยู่ใกล้กับเราขนาดไหน ก็ไม่ได้ไกลมากเนาะ ประมาณ 2,500,000 ปีแสงนะครับ แสงต้องเดินทางจาก Andromeda Galaxy มายังเราใช้เวลาประมาณ 2,500,000 ปีนะครับ อย่างไรก็ตามจริงๆมันขนาดค่อนข้างใหญ่นะ ขนาดใหญ่ประมาณดวงจันทร์เพ็ญเลยทีเดียว แต่ว่าเนื่องจากว่าความสว่างมันไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็เลยมืดมืดมืดนิดนึงเนาะ อันนี้ภาพที่เห็นก็เป็นการถ่ายรูป Andromeda Galaxy แต่ว่าไอ้ขีดๆที่เห็นเนี่ยมันคือตัวดาวตกเนาะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วถ้ามองผ่านๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นแค่ฝ้าๆเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น ดาวหรือว่ากาแล็กซี่อะไรชัดเจนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งเหมือนกันเขาถ่ายกาแล็กซี่ Andromeda จากประเทศอิหร่านนะครับ ทีนี้ไอ้กาแล็กซี่ Andromeda เนี่ยสามารถสังเกตเห็นได้แทบจะทุกคืนเลย ช่วงเวลาที่สังเกตได้ดีที่สุดคือเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนจะเห็นได้ทั้งคืน ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตกทางทิศตะวันเฉียงเหนือนะครับ เดือนที่อาจจะสังเกตได้ค่อนข้างยากก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนเนาะ พฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงที่ขึ้นตกพร้อมๆกับดวงอาทิตย์นะครับ ก็เดือนที่ดีที่สุดในการสังเกต Andromeda Galaxy ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยายนตุลาคมนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือตำแหน่งการสังเกตเนาะที่เราเล่ามาแล้วก็คือจากสี่เหลี่ยมของม้าปีกไล่ลงมาเรื่อยๆอยู่ข้างๆกับกลุ่มดาวราชินีแคสซิโอเปียแล้วก็ม้าปีกนะครับ ทีนี้ หลังจากเราหา Galaxy Andromeda แล้วเราก็มาดูเรื่องราวของในอดีต ชาลเมสซิเออร์ก็เป็นผู้ค้นพบ Galaxy Andromeda เนาะแต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้ตั้งชื่อเป็น Galaxy เนาะตอนนั้นยังไม่มีรู้จักคำว่า Galaxy เนาะเขาคิดว่าเป็นฝ้าๆ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ในคนในสมัยก่อนเขาตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็น The Great Andromeda Nebula เนาะซึ่ง Nebula ก็คือเป็นฝ้าขาวๆเป็นฝ้าที่ประกอบไปด้วยกลุ่มแก๊สต่างๆเนาะซึ่งไม่ใช่คอนเซปต์ของ Galaxy เลย Galaxy จะเป็นคอนเซปต์ของ หมู่บ้านของดาวเป็นเมืองของดาวที่เยอะมากๆเลยเนาะซึ่งไม่เกี่ยวกันกับเรื่องของฝ้าของ Nebula เลย แต่ว่าสมัยก่อนกล้องโทรทัศน์มันไม่ได้ชัดมาก ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายในปี 1900 นะครับเขาก็ตอนนั้นยังไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นไอ้ฝ้าๆเนี่ยมันเป็นดาวแต่ละดวงเนาะเขาคิดว่าเป็นกลุ่มแก๊สมากกว่าหลังจากนั้นเขาก็ค่อยมาถ่ายรูปด้วยภาพที่ละเอียดขึ้นค้นพบว่าจริงๆมันไม่ใช่แก๊สเนาะอย่างเดียวเนาะมันเป็นกระจุกดาวฤกษ์ปริมาณมากเลยเนาะ ทีนี้อันนี้ภาพให้เห็น กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนาะหรือบ้านของเรานะกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา Milky Way Galaxy อยู่ตรงนี้เนาะทีนี้ก็จะมี M31 หรือ Andromeda Galaxy เป็นอยู่ใน The Local Group ก็คือเป็นกลุ่มกาแล็กซี่ที่อยู่เพื่อนบ้านกับเราเนาะแล้วก็มี Triangulum Galaxy หรือ M33 ซึ่งอยู่ในบริเวณข้างเคียงกันเนาะ เป็นกาแล็กซี่3กาแล็กซี่ที่ใหญ่ๆอยู่ในโซนนี้เนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกาแล็กซี่เล็กๆอื่นๆเช่น Large Magellanic Cloud Small Magellanic Cloud เนาะซึ่งอยู่บริเวณ เป็นเพื่อนบ้านของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นเอง Local Group กาแล็กซี่ใกล้ๆกันแต่ว่ากระจุกกาแล็กซี่ตรงนี้ก็รวมกันเป็น supercluster หรือกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่เนาะซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวหญิงสาวเนาะอันนี้คือเป็นกระจุกใหญ่ทั้งหมดเลยที่เป็น เรียกว่าเมืองของกาแล็กซี่เนาะก็คือVirgo Supercluster ที่เราอยู่เป็นองค์ประกอบอยู่นั่นเองไม่ว่าจะเป็น Andromeda Galaxy กาแล็กซี่ทางช้างเผือก M33 Triangulum Galaxy เนาะ ทีนี้อย่างไรก็ตามรู้หรือไม่ว่า Galaxy Andromeda เนี่ย ที่เรามองดูบนท้องฟ้าเห็นเล็กๆอย่างนี้เนี่ย จริงๆแล้วในอนาคตมันจะมาชนกับ Galaxy ทางช้างเผือกด้วยในอีกประมาณ 5,000 ล้านปีข้างหน้า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนั้นเรามาลองดูแบบจำลองทางคณิตศาสตร์กันเลยนะครับ ครับภาพจาก space.com เนี่ยเขาก็บอกถึงการเดินทางของ Galaxy Andromeda ที่จะเดินทางมาชนกับ Galaxy ทางช้างเผือกนะครับเอาละเรามาค่อยๆดูรูปกันดีกว่าเนาะ สำหรับ Galaxy ทางช้างเผือกเนี่ยก็ตอนแรกเป็น Milky Way Galaxy อันนี้อยู่ตรงบริเวณใจกลางของรูปถูกไหมครับ ทีนี้เรามองไปข้างๆเนาะ Galaxy ทางช้างเผือกอันนี้อยู่ทางด้านขวาของรูปเนาะ Galaxy Andromeda ก็คืออยู่ทางด้านซ้ายของรูปนะแล้วก็ M33 หรือ Triangulum Galaxy ก็คืออยู่ทางซ้ายบนของรูปเนาะ Galaxy ทางช้างเผือกกับ Galaxy Andromeda กำลังจะวิ่งชนกันแล้วนะครับ ในระยะเวลาราวๆประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ล้านปีเนี่ยก็จะเริ่มเข้าโคจรใกล้กันนะครับ เหมือนจะเต้นรำข้างๆกัน แล้วก็ชนครั้งที่1นะครับ ตอนประมาณ 4,000 ล้านปี แล้วก็หลังจากนั้นดาวก็จะฟุ้งออกไปรอบนึงเนาะ แล้วเรามาดูอีกรอบนึงนะครับ คราวนี้จะเกิดการรวมตัวกันอย่างเป็นทางการและ ราวๆ 5,000 ล้านปีข้างหน้า กาแล็กซี่ทางช้างเผือกกับแอนโดรเมดาก็รวมกัน กลายเป็นก้อนเดียว เป็นกาแล็กซี่รูปวงรีขนาดใหญ่เลย เห็นไหมครับ ส่วน AM33 ก็คือหลุดวงโคจรเลี้ยวออกไปข้างนอกไกลๆเลย อันนี้ก็คือการเดินทางของกาแล็กซี่แอนโดรเมดาและกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนาะ อย่างไรก็ตามดวงอาทิตย์เราเชื่อกันว่าอายุขัยจะมีประมาณ 5,000 ล้านปี ระหว่างการชนของมันเนี่ย คาดว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยก็อาจจะตายไปก่อนที่จะเกิดการชนสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ ครับ ภาพจาก NASA แล้วก็ Hubble Space Telescope หรือกล้องโทรทัศน์ Hubble เชื่อกันว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดาจะมาโคจรเข้าใกล้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนาะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบนท้องฟ้าขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงสว่างเห็นเป็นกาแล็กซี่ใหญ่มากในยามค่ำคืนคล้ายๆรูปนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่บนโลกแล้วมองดูเหตุการณ์การชนกันครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้จะเป็นยังไงนั้น ลองเลื่อนดูด้านล่างกันเลยนะครับสำหรับแอนิเมชันเราก็ได้ดูไปแล้ว กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนาะ บริเวณดวงอาทิตย์เราอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็กำลังจะวิ่งชนกับกาแล็กซี่แอนโดรเมดาในไม่ช้าอีก 4,000 ล้านปีเนาะ แล้วก็กาแล็กซี่ M33 ก็จะวิ่งอ้อมวนรอบๆ สังเกตการชนอยู่ห่างๆเนาะ ครับ ภาพการชนกันของกาแล็กซี่แอนโดรเมดาและทางช้างเผือกเป็นอย่างนี้ อันนี้คือภาพปัจจุบันคือภาพที่1เนาะ ก็คือกาแล็กซี่แอนโดรเมดาเห็นเพียงแค่จุดเล็กๆบนท้องฟ้าเท่านั้นเอง หลังจากนั้นจะโคจรเข้าใกล้โลกขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ดังรูปด้านขวาเนาะ รูปที่2 รูปที่3 ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ รูปที่4กาแล็กซี่2อันเริ่มชนกันรอบที่1 แล้วก็ทำให้เกิดกลุ่มแก๊สรวมตัวกันแรงโน้มถ่วงรวมกัน แก๊สเหล่านี้ก็จะรวมตัวกันทำให้เกิดกระจุกดาว เกิดดาวฤกษ์ปริมาณมากเพิ่มขึ้นเนาะ จากมวลที่มันมารวมกัน ทำให้เกิด ดาวฤกษ์ส่องสว่าง กระจุกดาวใหม่เกิดใหม่เต็มไปหมดเลย เนบิวลาเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นท้องฟ้าก็จะดูปั่นป่วนขึ้นนิดนึงเนาะ ก็จะแบบ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกกับแอนโดรเมดาก็จะแยกกันไปแป๊บนึงเนาะ ก็จะเห็นดาวเต็มท้องฟ้าเป็นรูปที่5เนาะ และรูปที่6มันก็จะเริ่มฟอร์มเป็นกาแล็กซี่รูปคล้ายๆกังหันอีก 2 อันเนาะ ก็คือของทางช้างเผือกแล้วก็แอนโดรเมดาเนาะ เป็นคล้ายๆรูปที่6 แล้วหลังจากนั้นมันจะมาโคจรรวมกันอีกครั้ง จนเกิดเป็นกาแล็กซี่รูปวงรีเนาะ หรือว่า elliptical galaxy ในที่สุดเนาะ เป็นแกนกลางสว่างดวงเดียว กังหันก็จะถูกหายไปในอีกราวๆ 5,000 ถึง 7,000 ล้านปีข้างหน้าเนาะ อันนี้ก็คือการเดินทางของ กาแล็กซี่เผือกและชะตากรรมของกาแล็กซี่แอนโดรเมดาในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็รู้เหตุการณ์อย่างนี้ เราก็สามารถมองดูบนท้องฟ้า มองดูกาแล็กซี่แอนโดรเมดาที่กำลังจะเข้าใกล้เราในไม่ช้านะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ